แพลตฟอร์ม Xstation ไฟว์ ของ Broker เอ็กซ์ ที บี มีดีอะไรวันนี้เดี๋ยวจะพามาทัวร์ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนโค้ชฟิล์ม BravoTrade Academy นะคะ วันนี้นะคะฟิล์มจะพาทุกคนมาทัวร์นะคะ เป็นการพาดูแอปพลิเคชันนะคะ บนมือถือหรือบนแท็บเล็ตนะคะ iPad อะไรต่างๆนะคะ แอปพลิเคชัน Xstation ไฟว์ นะคะ หลายๆคนเนี่ยเป็นมือใหม่ใช่ไหมคะ เฮ้ย ยังใช้ไม่คล่องเลยนะคะ โค้ชช่วยพาสอนดูหน่อยได้ไหมนะคะ ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ฟิล์มจะมาให้เห็นภาพกว้างก่อนแล้วกันนะคะว่า Xstation ไฟว์ เนี่ยเขามีลูกเล่นมีแพลตฟอร์มอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ฟิล์มจะทำเป็น อี พี อี พี ไปนะคะ ให้ทุกคนรอติดตามนะคะ ส่วน อี พี แรกในวันนี้นะคะ เราจะมาดูฟังก์ชันพื้นฐานกันก่อนนะคะ แล้วก็การกดเทรดเบื้องต้นนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเข้าเทรดด้วย Xstation ไฟว์ เนี่ยทำยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนและนี่คือหน้าจอ iPad ของฟิล์มเองนะคะ ซึ่งฟิล์มเนี่ยได้โหลดแอปเอาไว้แล้วนะคะ แอปชื่อว่า Xstation ไฟว์ นะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปโหลด ถ้าเกิดว่าเป็น Apple นะคะ ก็สามารถมาโหลดได้นะคะใน App Store นะคะ แล้วก็ search ว่า เอ็กซ์ ที บี ก็ได้อะลองดูนะ เห็นไหมนะคะ เนี่ย เอ็กซ์ ที บี Forex Stock Trading อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งฟิล์มโหลดไว้แล้วใช่ป่ะอ่ะก็เปิดเข้าไปนะคะ ขึ้นมาเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ มาดูไปทีละแถบนะคะ แถบแรกด้านล่างซ้ายมือนะคะ เป็นคำว่า trading นะคะ ซึ่งตรงนี้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นผลิตภัณฑ์หลายๆผลิตภัณฑ์ ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะบอกยอดเงินทุนในพอร์ตของเรา ถ้าเกิดว่าเรากดเนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดเล็กๆขึ้นมาอีกนะคะ account value เท่าไหร่ มีเงินในพอร์ตเท่าไหร่ เห็นไหมคะ free margin เท่าไหร่นะคะ profit เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเรามีการเทรดอยู่แล้วก็มีกำไรอยู่หรือขาดทุนอยู่เนี่ย มันก็จะโชว์ในช่องของ profit นั่นเองนะคะ balance เท่าไหร่นะคะ margin เท่าไหร่ margin level เท่าไหร่นะคะ ซึ่งคำศัพท์แต่ละคำเนี้ยเดี๋ยวจะอัดคลิปแบบละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถัดมาเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยนี่มีผลิตภัณฑ์หลายๆผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า Broker เอ็กซ์ ที บี นะคะ มีผลิตภัณฑ์ให้เราเลือกเทรดเยอะมากนะคะ ไม่ใช่แค่ Forex อย่างเดียวนะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำ Silver น้ำมัน หุ้นนอก หุ้นต่างประเทศ ก็เทรดได้นะคะ ทุกคนลองกดตรงนี้ Search เขามีการจัดระเบียบสินค้าต่างๆให้เรานะคะ ลองดูซิ Forex มีอะไรบ้างนะคะ นี่มีเป็น Major เป็น Minor เห็นไหมคะ มีคู่เงินหลักคู่เงินรอง เห็นไหมคะ มีตามนี้เลยนะคะ นี่มีอะไรอีก โอ้โห ค่าเงินต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมาย เห็นไหมคะ อันนี้คือในหัวข้อของ Forex ถัดไป Indice Indice คืออะไรคะ คือดัชนีนะคะ อเมริกามีดัชนีอะไรบ้าง เนี่ย เห็นไหม ยู เอส หนึ่งร้อย ยู เอส สองพัน ยู เอส สามสิบ ยู เอส ห้าร้อย ต่างๆ ถัดไป เอเชียแปซิฟิก นี่ มีเหมือนกันนะ ออสเตรเลีย สองร้อย เห็นไหมคะ ฮ่องกงคอมอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ ต่อมายุโรป เห็นไหมคะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเลือกอะไรเพิ่มเติมอ่ะ ก็กดบวกได้เลยนะคะ สมมุติว่าฟิล์มไม่เทรดอ่ะ ยู เค หนึ่งร้อยอ่ะ ก็เอาออก เนี่ยเอาออกจาก favorite นะคะ แล้วก็ save เฮ้ย เกิดอยากจะไปเทรดอันนี้ละกัน ยู เอส หนึ่งร้อย นะคะ ก็กดบวกเข้าไปปุ๊บ เห็นไหม กดติ๊กเป็น favorite นะคะ แล้วก็กด save อ่ะ แล้วทุกคนลองดู มันก็จะไปขึ้นอยู่ตรงไหนคะ มันก็จะมาขึ้นอยู่ข้างหน้า เห็นไหม เราเลือก ยู เอส หนึ่งร้อย มานะคะ โอ้ยังไม่พอ ยังไม่พอ ลองดูต่อซิว่ามีอะไรอีก มีสินค้าอะไรอีกที่เราเทรดได้นะคะ commodity โอ้โห พึบพับ นี่ เป็นไง มีโกโก้ มีกาแฟ มีข้าวโพด มีถั่วเหลือง มีโอ มี sugar มีข้าวสาลีเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะเลือกเทรดได้นะ อ่ะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์สินค้าการเกษตรนะคะ มีอะไรอีก มี Energy เห็นปะ แก๊สโซลีนนะคะ oil นะคะ oil ที่เราใช้เทรดนะคะ คือ oil ดับเบิลยู ที ไอ นะทุกคนนะพิมพ์ขอแก้เลยแล้วกันนะคะ ใช้เป็น oil ดับเบิลยู ที ไอ oil เฉยๆเนี่ยไม่เอานะ ไม่ไม่เอาไม่เอา โอเค มีอะไรอีกคะ Metal เห็นไหมมี Gold นะคะ มี Gold Future มี Palladium นะคะ มี Platinum มี Silver อย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะเลือกได้ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเทรดทองแบบไม่เสียค่า swap นะคะ ก็คือถือได้ยาวๆอ่ะ ใครเทรดทองแบบระยะยาวนะคะ ถือได้โดยไม่เสียค่า swap ให้เลือกเป็น Gold Future นะคะทุกคน ความแตกต่างระหว่าง Gold กับ Gold Future คือถ้าเกิดว่า Gold เนี่ย spread จะเล็กกว่า แต่ถ้าถือข้ามวันจะเสียค่า swap แต่ถ้า Gold Future นะคะ spread จะกว้างกว่านิดหน่อยนะคะ แต่ไม่เสียค่า swap นะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยจะแตกต่างกันด้วยนะ ราคาจะไม่เท่ากันเป๊ะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเทรดตัวไหนนะคะ ดูดีๆ แต่ปกติที่ฟิล์มใช้เทรดกับทางทีมใช้เทรดนะคะก็คือ Gold เพราะว่าเราเทรดจบภายในวันนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเลือก future แต่เออโอเค ถ้าเกิดว่าบางไม้นะคะ ที่เรามองแล้วมีโอกาสที่ราคาจะวิ่งได้ไกล เราอาจจะเลือกเป็น Gold Future ก็ได้ โอเคนะ มีเทรดคริปโตเคอเรนซีไหมอ้าวมีนะ เห็นไหมคริปโตเคอเรนซีมีนะคะ ตอนนี้เนี่ยอัปเดตให้มีรายชื่อประมาณนี้นะคะทุกคน ใครเทรดตัวไหนอยู่ก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกได้เลยนะคะ โอเค สต็อกอย่างที่ฟิล์มบอกว่า มีหุ้นต่างประเทศด้วยนะคะ ทั้งยุโรปแล้วก็อเมริกานะคะ ก็ลองเลือกดูเนี่ย ใครอยากจะเทรด ยู เอส ไหมนะคะ Apple Tesla Amazon มีหมดเลยนะคะ ทุกคนใครที่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการเทรดหุ้นนอก แนะนำให้ไปเข้าสัมมนานะคะ สัมมนาเทคนิคเทรดหุ้นนอกให้เงินงอกอัตโนมัตินะคะถ้าใครสนใจก็ไปถามแอดมินได้ เห็นไหมไม่ได้มีแค่ Forex นะสำหรับ เอ็กซ์ ที บี นะคะอ่ะพอเราเลือกปุ๊บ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 เลือกผลิตภัณฑ์มาเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถที่จะจัดแต่งหน้า trading ของเราได้ด้วยนะ สมมุติเราเทรดทองเป็นหลักใช่ป่ะ เราอาจจะเลื่อนทองคำเนี่ยขึ้นมาไว้บนสุดนะคะ วิธีการให้กดค้างปุ๊บ กดค้างที่ผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ แล้วก็ไปที่ขีดสามขีดเห็นไหมคะ กดค้างไว้เหมือนกันแล้วเราลากปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ลากได้เห็นไหมคะ เทรดอะไรบ่อยๆอ่ะเอาขึ้นมานะคะ ดี อี ตึ๊ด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 นี่เห็นไหมคะ ส่วนตัวไหนที่เราไม่เทรดอ่ะ ยู เจ อย่างเงี้ยเราไม่เทรดเราสามารถที่จะลบออกได้ เห็นไหมคะ เอ ยู ไม่เทรดอ่ะลบออกได้นะคะ Bitcoin เอาไว้ดูเล่นๆแล้วกันนะคะ ยู เอส ห้าร้อย ไม่เอานะคะเนี่ยอะไรที่เราไม่เอานะคะ เราสามารถที่จะลบจัดแต่งได้หมดเลยเห็นไหมคะ เราก็จะได้หน้าเทรดที่เป็นของเราเองอย่างสวยงาม ทีนี้มาถึงเรื่องของการกดเทรดนะคะ ทุกคนลองเข้าไปสมมุติเราจะเทรดทอง Default เนี่ยอันนี้คือ lot size นะคะที่เราจะต้องเปลี่ยนนะทุกคนจุดนี้สำคัญมากเพราะ default เป็นหนึ่ง lot นะคะคำนวณ money management ให้ดีนะคะ สมมุติเรา money management มาแล้วนะคะ เรากดได้ ศูนย์จุดสาม อ่ะเราก็เปลี่ยนให้เป็น ศูนย์จุดสาม ก่อนนะ ไม่ใช่เข้ามาถึงอุ้ยสัญญาณเทรดมากดเลยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนหลอดอันนี้เสียหายได้นะคะ ถ้าเกิดว่าพอร์ตเราเล็กนะคะ พอร์ตร้อยเหรียญก็ขยับนิดเดียวนะคะอาจจะหายทั้งพอร์ตได้เลย แล้วก็มีฟังก์ชันที่เป็น market แล้วก็ pending ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อที่ราคาตลาดคือ market เลยเนี่ย เราก็เลือกที่ market นะคะ แล้วก็เลือกว่าเราจะ sell หรือเราจะ buy สามารถที่จะกดได้เลย สมมุติจะ sell สมมุตินะ ปึ้ง เห็นไหม เขาก็จะเด้งมาก่อนนะคะว่า เฮ้ย คุณ confirm หรือเปล่าที่คุณจะ sell ถ้าเกิดว่า confirm ก็กด yes ตรงติ๊กข้างล่างนี้ไม่ต้องไปติ๊กนะคะคำว่า don't confirm transaction ถ้าเกิดว่าเราไปติ๊กเมื่อไหร่นะคะ พอเราเผลอไปกด sell ปุ๊บ มันจะไม่เด้ง pop up มาเตือนเราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปติ๊กนะคะ ให้มันไว้อย่างนี้แหละ ถ้าเกิดว่าโอเค เราจะ sell และกด yes ปึ้งนะคะ เราก็จะได้ออเดอร์ sell ของเราอยู่ตรงนี้ หรือถ้าเกิดว่าเราจะ buy buy ตรงนี้เลยเนี่ย อันนี้ฟิล์มกดให้ทุกคนดูเล่นๆนะคะ พอร์ต demo นะคะ กด buy ปุ๊บนะคะ ชัวร์ใช่ไหมถ้าที่จะ buy ตรงนี้เลยราคา market yes อ่ะเห็นไหมคะ เราก็จะได้ออเดอร์ทั้ง buy ทั้ง sell เนี่ยอยู่ด้านล่าง และอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือ pending pending คือเราจะตั้งออเดอร์ล่วงหน้านะคะ สมมุติว่า เฮ้ย เราวิเคราะห์มาแล้วว่า ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นถึง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะ ฉันจะ sell นะคะ เพราะฉะนั้นเราใส่ราคา อีกจุดหนึ่งนะคะที่สำคัญให้ทุกคนใส่ ที พี เอส แอล ด้วยนะคะอ่ะสมมติฉันจะ sell ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ แล้วไป ที พี ที่ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ สมมตินะ ไป ที พี ที่ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นะคะ แล้วไป เอส แอล ที่ หนึ่งเก้าสองสอง แล้วกัน อ่ะ ใส่ราคา ใส่จุด ที พี ใส่จุด เอส แอล นะคะ แล้วกด sell sell limit นะคะ ปุ๊บ กด sell limit เรียบร้อยนะคะ ออเดอร์ของเราเนี่ยก็จะไปอยู่ด้านล่าง เห็นไหม ก็ทุกคนลองไปเล่นดูได้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการออกออเดอร์นะคะสำหรับ Xstation ไฟว์ นะคะ โดยง่ายนะคะ โดยง่าย หลักๆก็คือเปลี่ยนหลอดก่อน เลือกราคาที่จะเทรดนะคะ เลือกว่าเราจะเทรดแบบ Market หรือว่าเราจะ pending เอาไว้นะคะ ถ้าจะเทรดแบบ Market นะคะ ก็อย่าลืมเปลี่ยนหลอดนะคะ ใส่ ที พี เอส แอล ให้เรียบร้อยก่อนที่จะกดนะคะ หรือเมื่อกี้ฟิล์มกดเทรดไปก่อนใช่ป่ะ แล้วยังไม่ได้ใส่ ที พี เอส แอล นะคะ ทุกคนสามารถที่จะมาเลือกตรงนี้ได้นะคะ แล้วค่อยมาใส่ ที พี เอส แอล อย่างนี้ก็ได้ โอเค แต่สำคัญคือห้ามลืมใส่อะใส่ก่อนหรือใส่หลังก็ได้แต่ห้ามลืม โอเคนะ อ่ะ อย่างนี้สมมุติอันนี้เป็นจุด อ่า ที พี ใช่ไหมเรา sell มาใช่ไหมคะ สมมุติว่าเราจะไปปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อย อ่ะ เราก็ใส่ไป เอส แอล เราจะวาง เอส แอล ตรงไหนนะคะ อาจจะ เอส แอล ไว้ อ่า ประมาณ แปดร้อย จุดนะคะ ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด อ่ะ เนี่ย แล้วข้อดีของ Xstation นะคะ ก็คือเขาจะโชว์ให้หมดเลยนะว่าเราวาง เอส แอล ที่ราคานั้นราคานี้อ่ะ มันเทียบเท่ากี่ pip เห็นปะฟิล์มวาง Take Profit ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เท่ากับว่าเราจะได้ Take Profit หกจุดหกสี่ pip เท่ากับ หกร้อยหกสิบสี่ จุด นอกจากนั้นเขาบอกด้วยว่ายอดเงินที่เราจะได้คือเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเรา Take Profit เห็นไหม เราจะได้ หนึ่งร้อยเเก้าสิบเก้าจุดสอง เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ เห็นปะไม่ต้องไปนั่งคำนวณเอง อันนี้คือข้อดีนะคะ โชว์ตัวเลขมาเลย มันช่วยให้เราสามารถที่จะ money management ได้ง่ายมากขึ้น แล้วทุกคนสามารถที่จะคีย์ตัวเลขก็ได้นะคะ หรือใครสะดวกแบบเคลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ เนี่ยเลื่อนลงมาแบบนี้ก็ได้ อ่ะ ที พี สักพันจุดนะคะ อ่ะ เลื่อน เอส แอล ลงมาสักหน่อยนะคะ เอส แอล ไกลไปนะคะ เอส แอล ไกลไปเราก็สามารถที่จะเลื่อนลงได้ เห็นไหมคะ กดบวกกดลบลบแบบนี้ได้เลยนะคะ สะดวก แล้วก็ที่สำคัญอย่าเพิ่งรีบกดออกนะคะ พอเราเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับออเดอร์เราแล้วนะคะ ทุกคนเซฟด้วยนะ สำคัญนะคะ นี่เซฟนะคะ มันก็จะขึ้นและ ที พี เอส แอล ตั้งเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น่าจะมีประมาณนี้นะคะทุกคน พาทุกคนดูหน้า trading นะคะ ในแถบแรกนะคะ แล้วก็พาดูออเดอร์อย่างง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมหรือใครไปใช้งานแล้วติดขัดปัญหาตรงไหนนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์มาถามฟิล์มได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาตอบ หรือจะอัดคลิปนะคะ โชว์แบบนี้นะคะ ให้ทุกคนเห็นภาพได้ง่ายมากขึ้น โอเคนะคะ หรือถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเทรดกับ เอ็กซ์ ที บี เพิ่งจะมาหัดใช้แพลตฟอร์ม Xstation ไฟว์ นะคะ เพื่อนๆจะได้รู้วิธีการใช้แอปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฟิล์มต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ